ใครนะครับที่ใช้เลนส์มือหมุนอยู่นะครับแล้วมีความฝันว่าอยากเอาเลนส์มือหมุนเหล่านี้เนี่ยครับให้ทำให้มันกลายเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสนะครับวันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับใครที่ใช้กล้อง Nikon Z อยู่นะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆนะครับเพราะว่าตัว TechArt เนี่ยเขาปรับนะครับในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับที่แปลงเลนส์มือหมุนให้กลายเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสแล้วใช้งานบนกล้อง Nikon Z ได้นะครับซึ่งตัวนี้เขาออกมาเป็น generation ที่ 2 แล้วครับโดยใช้ชื่อว่า TZM-02 นะครับซึ่งข้อดีของตัว TechArt Adapter ที่เป็น TZM-02 เนี่ยครับตามชื่อเลยครับเพื่อนๆมันคือการแปลงเลนส์นะครับ Leica M Mount นะครับให้สามารถใช้งานเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสนะครับบนกล้อง Nikon Z ได้นั่นเองครับทีนี้ด้วยความที่ Generation ที่ 1 เขาออกมาเนี่ยเขาปรับอะไรกันบ้างนะครับใน Generation ที่ 2 นะครับเรามาดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆข้อแรกเลยนะครับคือเรื่องของระบบมอเตอร์ครับเพราะตัวมอเตอร์โฟกัสนะครับเดิมทีในเวอร์ชัน1เนี่ยเขาจะมีแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับอยู่บริเวณด้านล่างนะครับทำให้การออกแบบเนี่ยมีความค่อนข้างเทอะทะแล้วก็มีความหนานะครับบริเวณฐานของตัวอะแดปเตอร์นะครับแต่พอมาเวอร์ชัน2เนี่ยเขาปรับใหม่ครับเขาเปลี่ยนนะครับจากมอเตอร์แค่ 1 ตัวนะครับให้กลายเป็นมอเตอร์ 4 ตัวนะครับแต่มอเตอร์ 4 ตัวนี้เขาไปใส่ไว้อยู่ในรอบวงแหวนนะครับของตัวอะแดปเตอร์ทำให้การออกแบบเนี่ยมันไม่เทอะทะเหมือนแต่ก่อนนะครับมีขนาดที่บางขึ้นและเล็กขึ้นนอกจากนั้นเนี่ยตัว extension หรือตัวขยายนะครับของการขยับโฟกัสเนี่ยสามารถทำได้สูงสุดอยู่ที่ 4.5 มิลนะครับซึ่งมันสามารถขยายได้มากกว่าเดิมนั่นเองนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับแปลงเลนส์ manual ให้กลายเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสและทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น TZM02 ที่ออกมาใหม่รวมไปถึงรุ่น LM-AA9 นะครับซึ่งออกมาใหม่เช่นเดียวกันนะครับทีนี้นะครับจุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะครับของตัว TZM02 คืออะไรไหมครับเพื่อนๆมันคือการปลดล็อกนะครับการทำงานนั่นเองครับเพราะเดิมทีเนี่ย TZM01 เนี่ยมันรองรับการทำงานในการถ่ายภาพนิ่งเป็นหลักนะครับแต่ TZM02 ครับเพื่อนๆมันรองรับการถ่ายวิดีโอด้วยดังนั้น TZM02 เนี่ยมันสามารถใช้งานออโต้โฟกัสได้ทั้งการถ่ายภาพนิ่งนะครับและการถ่ายวิดีโอนะครับรวมไปถึงนะครับระบบการทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น Face Detection ต่างๆก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมด้วยนะครับใครที่ใช้งานเลนส์ออโต้โฟกัสอยู่แล้วนะครับแล้วคุณมีเลนส์มือหมุนที่มี character ที่ชอบอยู่นะครับงานนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่า TechArt Pro เนี่ยครับรุ่น TZM02 เนี่ยมันสามารถช่วยคุณได้ในการเอาเลนส์มือหมุนเหล่านั้นนะครับชุบชีวิตใหม่นะครับให้กลายเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสใช้งานกล้อง Nikon Z ได้นั่นเองครับนอกจากนั้นนะเพื่อนๆปัญหาที่เคยยุ่งยากนะครับในการใช้งานตัวอะแดปเตอร์เรื่องของการปรับอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับตอนนี้มันถูกแก้ไขปัญหาเหล่านั้นหมดไปแล้วเพราะว่าเขาออกมาพร้อม docking นะครับเราสามารถเสียบตัวสาย USB นะครับเข้ากับที่ docking แล้วก็อัปเกรดเฟิร์มแวร์ผ่านคอมพิวเตอร์ได้ง่ายกว่าเดิมเลยครับไม่ต้องมานั่งคอยเชื่อมต่อ Wi-Fi เหมือนแต่ก่อนนะครับซึ่งเรียกว่าสะดวกมากๆนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังรองรับการใช้งานแบบ Stack Adapter ด้วยมันคืออะไรไหมครับเพื่อนๆปกติแล้วนะครับ TZM02 เนี่ยมันคือการแปลงเลนส์ที่มันเป็น เลนส์ mount Leica M mount นะครับให้ใช้งานบนกล้อง Nikon Z ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีนะครับเลนส์ที่ไม่ใช่ Leica M mount ไม่ว่าจะเป็นตัว FD mount นะครับM42 mount นะครับหรือ Contax หรือ Yashica mount นะครับเราสามารถใช้อะแดปเตอร์แปลงเลนส์มือหมุนธรรมดาทั่วๆไปครับให้มันกลายมาเป็น M mount ก่อนนะครับจากนั้นติดตัว TechArt TZM02 เข้าไปนะครับจาก M เข้าไปใช้กับกล้อง Nikon Z นะครับมันก็สามารถใช้งาน Auto Focus ได้เช่นเดียวกันนะครับเรียกว่ารองรับการใช้งานแบบ Stack Adapter ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้กล้อง Nikon Z อยู่นะครับแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะอยากใช้เลนส์ manual นะครับหรือเลนส์มือหมุนสักตัวหนึ่ง character สวยๆ bokeh แปลกๆนะใช้งานบนกล้อง Nikon Z นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ Camera Maker นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่าย TechArt อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาด gadget ดีๆ แบบนี้นะครับก็กดติดตามนะครับช่อง Camera Maker ของเราไว้นะครับหรือกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอุปกรณ์ถ่ายภาพดีๆต่อไปนะครับ